สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่เกม World of Tanks นะครับ หรือโลกแห่งรถถังโดยผมบารอนี่ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอภูมิใจนะครับ ที่จะนำเสนอนะครับ รถถังคันใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาประจำการในโรงรถของผมเลยนะ คันนี้ครับผม รถถังกลาง tier สิบนะครับ สัญชาติญี่ปุ่นครับ STB-1 ครับผม ก็เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะ ก็ตื่นเต้นมากนะตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้เล่นเลยนะ ถ้าเห็น อี เอ็กซ์ พี ของรถนะครับ ก็คือยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ ยังไม่ได้เล่นเลยนะ ก็เดี๋ยวมันจะมาลองเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผม ก่อนที่เราจะไปคุยถึงสเปคมาเนี่ย ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป World of Tanks คลิปนี้ของผมนะครับ ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเราก็มาเริ่มกันที่อำนาจการยิงก่อนแล้วกันนะครับ STB-1 นะครับ ใช้ปืนขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับ กระสุน เอ พี นะครับ damage อยู่ที่นัดละ สามร้อยเก้าสิบ นะครับ เจาะเกราะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด นะครับ ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูกันที่เรื่องของเลือดนะครับ เลือดของรถคันนี้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับส่วนเกราะนะครับ เกราะตัวรถด้านหน้านะครับ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับ ด้านข้าง สามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ และด้านหลัง ยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับผม อ่า ส่วนเกราะของ turret นะครับ หรือป้อมปืนเนี่ย ด้านหน้านะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ด้านข้างก็ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ ด้านหลังเนี่ย สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรครับผม top speed นะครับ ไปข้างหน้าเนี่ย ห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วสูงสุดนะ ส่วนถอยหลังเนี่ย ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถถังที่ค่อนข้างจะคล่องแคล่วเลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับ พูดแบบนี้เนี่ยอาจจะดูไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในสนามรบเลยครับว่าเจ้า STB-1 เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมตื่นเต้นมากนะ ตาแรกนะ เฮ้ย ปะโอเคครับผมปะอืม เออ นี่แหละรถถังกลาง ออกตัวเร็วๆแบบนี้แหละ เออ ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้ครับ ความประทับใจแรกของผมคือความเร็วของ STB-1 ครับ ความเร็วในการออกตัวนะครับ เพราะว่าตอนเป็น Type หกสิบเอ็ด เนี่ย tier เก้าของมันนะ คือสิ่งที่ผมไม่ชอบกับ Type หกสิบเอ็ด เลยคือมันอืดครับ มันออกตัวช้าครับ แล้ว top speed มันก็ไม่สูงด้วยนะครับ เออ แต่เนี่ย พอเป็น STB-1 เนี่ย ใช้ได้ฮะ ใช้ได้ฮะ แต่ผมคิดว่าสไตล์การเล่นของ STB-1 เนี่ย ก็ ไม่น่าจะ ต่างจากตอนเป็น tier เก้าและ tier แปดนะครับ คือ STB-1 เป็นรถถังที่เปราะครับ เกราะไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวนะผมเปลี่ยนที่ดีกว่า เอ่อ สไตล์การเล่นมันก็เลยจะเป็น แถวสองแบบ แถวสองอ่ะเออประมาณแถวสองเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ เอ่อพวกรถถังกลางของโซเวียตหรือจีนอะไรเงี้ยที่ เอ่อเกราะหนานะครับ ป้อมปืนหนาอะไรเงี้ยนะ เรามาช่วยทางนี้ดีไหมเนี่ย เอ่อแบทแชทยิงไม่ได้นะเขาอยู่หลังเนินนะครับ เอาไงดีวะ คือเอาจริงๆตอนนี้ผมตื่นเต้นมากนะครับ แล้วทำตัวไม่ถูกเลยอะ คือแบบพอเราเป็น tier สิบแล้วอะมันรู้สึก <laughs> รู้สึกยังไงไม่รู้อะนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น tier แปด tier เจ็ดอะไรเงี้ยเรายังเล่นแบบ ชิลๆได้ใช่ไหม อืมแล้วตรงกลางนี้ก็ ไม่มีทีมศัตรูมาเลยครับ รถถังหนักดูเหมือนว่าจะอยู่ในเมืองนะ เออเอาไงดีวะ หรือว่าไปช่วยทางนู้นดี เฮ้ย เอออืม อืม เมื่อกี้เขาอยู่ลายเดียวกับผมหรือเปล่าครับ น่าจะอยู่นะ เพราะเขายิงผมเมื่อกี้ ถอยไปแล้วครับ เฮ้ย อีร้อย อีร้อย อีร้อยอยู่ตรงข้างหน้าเราเลยนะ ถอยออกมาไหม อืม เขาน่าจะอยู่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวนะ ผม ผมระวังกิเล่ด้วยนะ กิเล่มานี่ แย่เลยนะเนี่ย เฮ้ย อีร้อยมาละ ยิงทะลุ โอ้ยโดนครับ เฮ้ย ถอยไม่ได้ สวยละ เขาสปอตผมละ อีกนัดดิ อุ้ยโดนครับ ถอย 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 นายไม่รู้หรอกว่าเราเราอยู่หลังกำแพง อุ้ย นายไม่รู้แต่ เอส พี จี รู้ เหมือนเขาไม่สนใจผมฮะ เฮ้ย เฮ้ย อืม โดนด้วยนะ ถอย ถอย ถอยก่อน อีร้อย อีร้อย อีร้อยดันมาแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห มัน สักนัดดิ อุ้ย ไม่โดน โอ้ยมีแต่ มีแต่พวกปีศาจทั้งนั้นเลยแถวนี้ อุ้ย โอ้โห อีร้อยยิงไม่เข้า กระสุนฮีทไม่เข้า โชคดี แต่มาแล้ว ดักยิง หนึ่งนัดไปดิ อุ้ย ล้อพัง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หนึ่งสอง อืม เฮ้ย ขอ ขอลบ เออ โอ้ โอ้ เดี๋ยว อุ้ย นี่ อย่า ซ่อน อืม ซ้ายโอเค ถอย ถอย เยี่ยม แผนได้ผล เฮ้ย ไม่ดิไม่เอาดิ ไม่เอา เอาก็ได้อ่า โอ้โหคือเมื่อกี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดเร็วมากครับผมพูดไม่ทันเลย คือที่จับได้คือผมไปซ่อนหลังโฟสนะครับแล้วอีร้อยเขายิงอ่ะ เออแล้วโดนโฟสไฟไหม้เลยอ่ะ <laughs> สะใจมากช็อตนั้นโอ้โหแต่ว่าน่าจะแพ้ครับตานี้จะ <laughs> ฮาดีฮาดี โอเคครับก็ได้เหรียญ lucky นะครับโอ้โหเหรียญนี้ผมไม่ได้มานานมากเลยนะ เอาได้ที่หนึ่งครับแต่ทีมแพ้ไปนะครับก็แต่ว่ายังไม่ได้แสดงศักยภาพของรถเลยนะตานี้ นะแต่ก็โอเคครับถือว่าพอใจนะครับเดี๋ยวเจอกันตาหน้าฮะ โอเคครับมาต่อกันเลยครับกับ STB-1 นะครับ ด่านนี้ไปตรงกลางดีกว่านะ อืม รู้สึกตานี้จะได้เป็น top top ของห้องเลยนะครับมี tier สิบทีมละสามคันนะ ไม่มีรถถังหนัก tier สิบด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มี เอส พี จี ครับตานี้น่าจะ ผมว่าน่าจะอาจจะยาวก็ได้นะเฮ้ย spot ละศัตรู ก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้า STB-1 คันนี้นะครับคือ มุมกดของเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอส ที เอ หนึ่ง นี่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน ขึ้นมา อืมถูไม่โดน ไม่โดนแน่วะ เอ้ยเอ้ยโอ้ยเราเนี่ยโดนโอ้โห โดนไปสองดอกครับ โอ้โหไม่น่าเลย อีบ้าเอ้ยต้อง เอาคืนเอาคืนโอ้โหน่าจะยิงคันนี้ ไม่เป็นไรเราโหลดไว ไม่ทันว่ะ เสียดายอ่ะ จะได้แก้แค้นสักนัดก็ไม่ไม่ได้แก้แค้นนะ แต่โดนเปิดก่อนครับเลือดเกือบครึ่งหลอดอ่ะเฮ้ยมาละ คราวนี้ ต้องโดน What ไม่โดนเหรอ อะไรอ่ะ โอ้โหไม่โดนนะครับเมื่อกี้ เฟลอะเฟลไปดิ <laughs> อ้าว เอ็ม ร้อยสาม ขอเป้าหุบแป๊บ อืม โอ้ ไม่เป็นไร คอยนัด เออล้อพัง อืมอืม โบรออฟหัวหัวหลุดครับ สะใจ นี่แหละค่าที่เรายิงไม่โดนไปหลายนัดนะครับโดนทีนึงก็แบบ หัวหลุดไปเลยอะ โอเค อุ้ยโดนสปอตเดี๋ยวถอยแป๊บ อืม แต่ตานี้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะ ไม่มี เอส พี จี นะครับ อยากเล่นรถถังหนักตาแบบนี้มากเลยอะ โคตรเป็นจะเป็นสวรรค์มากเลยนะ เดี๋ยวเรารอดักยิง เอ้ยนี่ไง นี่ไงโดนเข้าไปครับผม สุดยอด รถถังหนักเขามาลายกลางหมดเลยนะ เพราะว่ามันไม่มี เอส พี จี ไง นั่น โดนแน่นอน โดนแล้ว โอ้ อะไรวะ โอ้มันหนีไปแล้วอะ โอ้โหลดไม่ทัน คือ STB-1 ปืนมันก็แม่นนะครับ แต่มันแบบ แต่มันระยะไกลเกินไปฮะ อุ้ย โดน spot อีกแล้ว ไอ้ เอส ที เอ วัน นี่มัน น่ารำคาญนะ แต่ว่าเราไม่มี เอส พี จี ไง เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ ถ้าผมขึ้นไปยิงเขาผมก็คงตายเองอะ คือเราต้องรอให้แบบ ศัตรูหมด ความอดทนนะ แล้วออกมาให้เรายิงอะ เฮ้ย นี่ไง ไอ้รถสเกล ตัวปัญหา ถ้าเก็บ เอส ที เอ วัน คันนี้ได้นะ จะเป็นอะไรที่ โคตรแหลม ผมเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนทางก่อน มาดูทางนี้บ้างเผื่อจะเจออะไรดีๆนะครับ นี่ไง ก็อย่างที่บอกครับ ตานี้มันน่าจะต้องน่าเบื่อแน่ๆ เพราะว่ามันไม่มี เอส พี จี อะนะครับ มันก็เลยเกิดการแคมป์กันเกิดขึ้นนะครับ เฮ้ย ที สิบ ว่ะ เฮ้ย เขาเริ่มขยับแล้วว่ะ เต็มเลยครับ เต็มเลยครับ เหมือนเขาจะเริ่มหมดความอดทนแล้วใช่ไหม เรายิง ที สิบ ได้ไหมเนี่ย ไม่กล้าขึ้นนะ คือรถเราเตี้ยก็จริงครับ แต่ ผมก็ไม่อยากเสี่ยงนะ อืม แต่ ที สิบ ไม่น่าจะรอดนะครับ เฮ้ย ข้างหน้ากิเล่ เดี๋ยวนะ เราจะขึ้นไปยิงได้ไหมเนี่ย อืม ไม่ได้ว่ะ ถอยก่อน อยู่นานไปครับ เฮ้ย ที สิบ ยิงได้ อืม โอ้โห ชัดเลย อู้อู้อู้โดนสปอต ถอย ถอย เออ นั่นแหละ ที สิบ ตายแล้วครับ กิเล่ ข้างหน้าก็จะตายแล้วอ่ะ แต่ อ่า โอเค เอส ที เอ หนึ่ง มอยเชน ขึ้นไปยิง เอส ที เอ หนึ่ง ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ค่อยๆ เหมือนจะ เหมือนจะได้ อืม เข้าหน้าเข้าตาไปดิ สี่ damage ก็เอาครับเฮ้ยเรา spot เออโอ้โห เอาอีกเอาอีก อืมโอ้ไม่โดน ได้ spot damage มาพันกว่าครับเมื่อกี้ spot แบบไม่ได้ตั้งใจ โอ้สายตาดีมาก อ๋อเช่นจะตายแล้ว อ้าโอเคชนะครับ แน่ๆแต่รู้สึกว่าเขาจะหนีไปซ่อนกันนะ ด้านนู้นน่าจะมีประมาณ สองสาม คันนะครับ ส่วนฝั่งเราเนี่ยน่าจะมีสักสองคันนะ ป่ะออกล่ากันเลยครับ อ่ะนั่นไงเฮ้ย เบรก เน้นๆโอ้โหไม่เข้าว่ะ อืม ไอ้รถ tank destroyer สวีเดนมันก็ยิงยากเหมือนกันนะ เกราะดูเหมือนจะไม่หนานะครับแต่ว่ามุมมันแบบโคตรเอียงเลย อีมิลหนึ่งครับ อยู่ในน้ำเหรอ เฮ้ย เพอร์ชิ่งช่างมันก่อนเอาอีมิลก่อนแล้วกัน โอเคตาย ไปไปหา ที สี่ สี่ กับ เพอร์ชิ่งครับ อืม ที สี่ สี่ ตาย เฮ้ย รู อาร์ ยู อ้าว เพอร์ชิ่งก็ตาย เฮ้ย ขอ ที สี่ สี่ แล้วกันเงี้ยเอ้ยขอ อาร์ ยู แล้วกันสองห้าหนึ่ง ขอสักนัดก็ยังดีวะ น่าจะได้ฮะน่าจะได้สักนัดหนึ่งนะครับ ไต่เร็วดีเฮ้ย เฮ้ย ที สี่ เก้ายา ขอนัดหนึ่ง อืมอู้โดนด้วย Ramming is real โคตรเบา อืม เฮ้ยอย่าอย่ามาข้างหลัง ซ่อมแป๊บ เดี๋ยวเครื่องไหม้ อืมโอเคครับผม เฮ้ยเรายิงไปสามคันเหรออ๋อใช่ใช่ใช่สามคัน เออลืมไปเลย โอเคครับก็ได้เหรียญระดับความเชี่ยวชาญระดับสามนะครับแล้วก็ spotter นะครับโอ้โหแต่ได้ที่ห้านะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันตาหน้าฮะ โอเค ไปกันเลยครับ แหมชอบจริงๆความเร็วนี้ ชมแล้วชมอีกนะโคตรอวยนะครับ คือมันรู้สึกดีนะที่รถออกตัวไวมากนะครับมันค่อยดูสมกับเป็นรถถังกลางหน่อยนะ ก็สำหรับ ตานี้นะครับ เราได้เป็น top top tier นะถือว่าโอเคเลยนะครับ เราจะบุกไปทางนี้แล้วกัน ตามแบทแชท ยี่สิบห้า ที กับ แอล ที ที บี ไปนะ อ่ะ เจอละ เอ็ม เอ็กซ์ อืม โอ้ผมไปทางนี้ดีกว่า รู้สึกทางนี้จะ นั่นไง เหมือนบูลด็อกจะเจอของนะครับ Object Object เฮ้ย อืม โอ้ยโดน เอ้ย เข้าวะ แหมเจาะเกาะนี่มันสุดติ่งจริงฮะ สองร้อยห้าสิบเก้านะครับ อีกนัดปะล่ะ นัดนี้วืดนะครับ ไม่โดน หรือว่าเราจะตามแบทแชทไปทางนู้นดี เฮ้ย วิกตอเรีย เอ้า บูลด็อก ว่าแล้วต้องตาย แก้แค้นให้หนึ่งนัด สี่ร้อย โดน spot ครับ ไม่เป็นไร เอส พี จี มุมนี้ไม่ได้ยิงได้นะ ฆ่ามัน อุ้ยแม่นมาก แต่ข้างหน้าเรานี้น่าจะยังเหลือ Object นะครับ สองห้าสอง ยู อยู่ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ Object อืม ยิงไม่ได้ มันรถฝรั่งเศสนี่ว่ะ ยิงเข้าไปดิโหไม่เข้าครับ ป้อมโคตรหนา อีกสักนัดไหม เหมือนเขาจะหนีไปแล้วนะ เดี๋ยวจะไปช่วยตรงนี้ก่อน เหมือนในหลุมนี้เขาจะบวกกันมันเลยนะครับ ออกมาช่วยแล้ว Centurion เอ เอ็กซ์ แบตชาร์จสิบสอง โอ้โห โอ้โห ลงไปอุดอู้กันขนาดนี้ อืม ผม ผมไม่ลงไปด้วยแล้วกันนะ อืม โอ้โห เดี๋ยวเราอ้อมไปทางนี้ดีกว่าครับ ไปหา เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม สี่ คันนี้ดีกว่า แต่โฟร์ไม่น่าจะเป็นอะไรนะ เอา หนึ่งนัด อุ้ยเข้าครับ อ้อมอ้อม โอ้ ข้างหลัง ข้างหลังเต็ม อืม ตาย Object ต่อ อืม เอ้ย อะไรวะ อ๋อ หนึ่งสองหนึ่งอยู่ตรงนี้ โถเอ้ย มองไม่เห็น สวยละ ถอยก่อน โพสน่าจะโหลดอยู่ใช่ไหม เออ ใช่ใช่เฮ้ย ยิงไม่ได้ โอเค ตาย Object ยิง Object ได้ไหมเนี่ย ไม่กล้าออกครับ กลัวหนึ่งสองหนึ่งมันดักอ่ะ เฮ้ยยิงได้ยิงได้ครับขู่ไม่โดนเหรอ อะไรวะ ไม่เป็นไรครับเราโหลดไว มาใหม่โอเค โหลดไวครับต่อไปหนึ่งสองหนึ่งยิงไปแล้วด้วยเสร็จนะอย่างเงี้ย เสร็จโอ้โหอะไรเนี่ยกระสุน เฮ้ยอย่ามา อือหือชนไม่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 ลดเลยวะ อะไรวะทำไมมันต้องมายิงเราด้วยอ่ะเลือดเราออกจะเยอะไปยิงคนเลือดน้อยๆที่กำลังจะตายดิ เอ่อทางขวา เอ ส สาม ครับกำลังจะมาทางซ้ายเอ้ยเมื่อกี้ทางซ้ายมี อี สี่ ด้วยผมเอาทางขวาแล้วกัน ป่ะป่ะค่อยๆป่ะ กลัวจะเจอ วี เค ด้วยดิ ไอ เอส สาม อะสู้ได้นะครับแต่ วี เค เนี่ยไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่นะ อี สี่ ยิ่ง ไม่อยากจะอ๋อ อี สี่ สปอตแล้วครับอยู่อยู่ทางนู้นนะครับ เอ่อเราน่าจะเจอ ไอ เอส สาม นั่นไง อุ้ยเพื่อนโดนยิง ขอเน้นๆ อืมไม่มีปัญหาครับ เจาะเกาะสองห้าเก้าครับ อ๋อ วี เค จะตายแล้วนะนัดเดียวตายเลยนะ ต่อ เอส สาม ก่อนเอ้า อืมเล็งดีๆครับ อะไร เอส สาม ถอยวะ อืมแค่นั้นแหละเอ้าไม่ได้ฆ่าด้วยนะ ผมโหลดฮีทเลยแล้วกัน อ่า มียิงอัดหน้าเขาเลยเอ้ย ตรงนี้โอเคครับผม ตอนแรกว่าจะยิงอัด turret เขาเลยนะแต่ว่า จุดอ่อนผมอู้เบรก ไม่ทันละ อืมหกร้อยโอ้โหไม่เข้าเหรอ แฟลงแฟลง โอ้ทำไม ทำไมรถมัน โถ่เว้ย หนี หนี อย่า อ้าว โอ้โหทำไมผมถึงเล่นโง่ๆแบบนั้นครับ ถามหน่อยถามตัวเองเล่นอะไรวะเมื่อกี้ผม ไม่ควรเลยอ่ะยิงได้ยิงสองนัดเลยนะแต่ โหถ้าเล็งดีๆก็ฆ่าได้แล้วอ่ะ ไม่ตายด้วยอ่ะโอ้โห ทำอะไรวะ บางครั้งนี่ก็เซ็งตัวเองนะโอ้โหได้ที่สี่ครับตานี้ ไม่โอเคอ่ะตาเนี้ยผมแบบเฟลเลยอ่ะมาดีจะจบแย่เลยนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันตาหน้าฮะ เอาละครับมาต่อกันเลยฮะ อืมห้องนี้เนี่ย โหดเลย เจอห้อง tier สิบครับ ก็ อุดมไปด้วย tier สิบนะครับคันโหดๆเต็มไปหมด เราก็มาตรงเนินตรงนี้ฮะ เพราะว่าอย่างหนึ่งที่ผมชอบกับ STB-1 นะครับคือมุมกดของปืนคันนี้ฮะมันดีมากครับลบสิบองศานะครับถือว่าเยอะเลยนะ แล้วรถมันเตี้ยด้วยแล้วมันกดดีด้วยอ่ะคือมันโคตรโหดอ่ะจริงๆแต่ผมก็ยังไม่เคยเฮ้ยโหเต็มเลยว่ะ แบบแชทสปอตเต็มเลยครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยลองใช้จริงนะขอดิ เออเข้าวะเอาวะ ถือว่าใช้ได้นะครับมุมกดโอ้โหมุมกดถือว่าเยอะมากเลยนะ ได้อีกนัดไหมเนี่ย ไม่กล้าออกครับเพราะป้อมปืนเราก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นไง ถึงมันจะมนๆนะแต่มันก็ไม่ได้หนานะครับ แต่โหศัตรูโคตรเยอะครับตรงนี้เฮ้ย ทีห้าเจ็ด อืมเข้าไปดิ หลอยยิงแบบนี้แหละคือสไตล์ของเราฮะ แบบมาเยอะไปก็ ไม่โอนะเนี่ย โอเคเพื่อนเรากำลังมานะครับ เฮ้ยเขาขึ้นมาว่ะ ขึ้นมาก็โดนโอ้โหเราก็โดนสี่ร้อยสิบสอง กระสุนฮีทด้วยเจ้า โอ้โหอีร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา คันนิ่มๆดีโอเค โอเคเขาไม่กล้าดันนะครับ งั้นเราก็เสร็จเราฮะ เราจะค่อยๆ ลอยยิงอีร้อยไปแล้วกัน กดกดไม่ลงละ เอาอุ้ยอุ้ยอีบ้าเอ้ย ไอ้ไอ้นี่ซ่อมถอย โอ้โห ลืมดู เฮ้ยไอเจ็ดมา หืม เฮ้ยอีร้อยครับ โอเคเข้าอุ้ยเฉียวหน้า อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะ เฮ้ยไอเจ็ดไม่ได้ อ่า ไม่เข้า โชคดี อืมแพตตอนเหรอ เฮ้ยไอเจ็ดอะไรเนี่ย มายังไงล่ะโยม อุ้ย เฮ้ย ไอเจ็ดมันหลุดไปแล้ว ปล่อยมันไปแล้วกัน แพตตอนไม่เอา อุ้ย ไม่ตาย ยังไม่ตาย กดกดไม่ลงครับ ข้างหลัง เอาไงดีวะเนี่ย เออ โอ้โหข้างขวาโอ้โหตรงนี้ก็ยังโคตรเยอะ บ้าจริง เลือดเรานี่ โดนเฉียวๆก็ตายนะครับ อ่าโคตรแข็งไอ้เจ็ด เฮ้ยไอ้เจ็ด เอาตายก่อน แบตแชท โว้โว้โว้ไม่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  ทำไมไอ้เจ็ดเยอะจังเลยเนี่ย เออโอเค เพื่อนเราตลบหลังแล้วครับ อืมโดนไปดิ ว่า ผมว่าผมปล่อยไอ้เจ็ดนี้ไว้ดีกว่าครับ ว้าว ไม่โดน อืมโหไม่เข้าวะ ไม่เป็นไร ยิงหลังป้อมโอเค จี จี ครับตานี้ ทำไป สี่พัน นะครับ ถือว่าพอใจฮะ damage ตานี้นะครับ อืมได้เหรียญระดับสองนะครับความเชี่ยวชาญระดับสองนะก็สูงสุดในวันนี้เลยนะครับ แล้วก็ Confederate ครับผม โอ้ได้ที่สองนะโอ้โหที่หนึ่งเขา แต่ก็ต้องยอมที่หนึ่งเขาจริงๆอ่ะโอเคครับแต่ก็ถือว่าพอใจครับตานี้นะครับ เอาละครับผมสำหรับการลองเล่นนะครับเจ้ารถถัง STB-1 นะครับครั้งแรกของผมก็ต้องขอหยุดลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ อืมถามว่าผมชอบไหมชอบครับชอบมากๆนะครับกับเจ้ารถคันนี้นะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมยังเล่นแบบแปลกๆอ่ะเล่นไม่ค่อยดีอ่ะเออเล่นไม่ดีอ่ะก็คือยังไม่ได้ดึงศักยภาพของเจ้ารถคันนี้ออกมานะครับเดี๋ยวมาติดตามก็ได้ใน World of Tanks คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บารอนี่ขอตัวลาไปก่อนครับ บายฮะ